สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ ทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับ มาอีกแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับงวดที่แล้วโอ้เข้าเต็มๆเลยครับ3ตัว2ตัว วันนี้ของเช้าวันที่ 4 กรกฎาคมสิงหาคม 2565 นะครับ คำเตือนทั้งช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ตามต่องวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ครับ ให้ดูของงวดที่แล้วนะครับเนี่ย ว่าตายแล้ว ของงวดที่แล้วนะครับรวยไม่เลิกเด่นนะเข้าเต็มๆเลยครับ 594 049 646 845 ครับ 2646 9649 งวดที่แล้วนะครับมั่งคั่งร่ำรวย ตามต่องวดนี้นะครับให้ดูตารางก่อนนะครับตารางวันอังคารนะครับ ให้ดูตารางวันอังคารนะครับ ตารางวันอังคาร ดูได้ ทุกวันอังคารนะครับ ตัดให้ครับจับให้แล้ว0 7 8 8 4 0 9 0 8 3 0 8 หรือไม่ก็ 5 7 4 8 1 3 0 นะครับตัด2ตัว08 57 54 30 นะครับ รวยไม่เลิกนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆแนวทางนะครับ ที่เดิมเหมือนเก่าครับที่เดินหน้าบ้านครับ ตามต่อครับ รวยไม่เลิกเด่นนะครับตัวนี้จัดให้แล้วนะครับ จัดให้แล้ว รวยไม่เลิกเด่นนะครับ ตัดให้2 3ตัว 2 5 8 5 7 4 1 9 7 7 8 3 นะครับ 6 5 8 7 7 9 0 8 3 0 นะครับ 16 สิงหาคม 2565 มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงครับ ให้เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผม ตามนี้นะครับ และจะให้ดูชุดรวยไม่เลิกชุดรวม รวยไม่เลิกเด่นนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณเพื่อนสมาชิก FC ทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณมากครับ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่วุฒิ story นะครับ รวยไม่เลิกวันแม่วันมหามงคลครับ ชุดเต็มนะครับ ตามนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับรวยไม่เลิกวันแม่วันมหามงคลครับ 980 728 493 546 834 495 คือออกไปแล้วครับ หรือจะเป็น 549 538 812 แล้วก็ตัดก็จะเป็นออก 8 835 128 08 953 065 นะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 นะครับ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยมั่งมีสีสุข ร่ำรวยยั่งยืนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่กดไลค์กดแชร์มาโดยตลอดนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ รวยไม่เลิกวันมหามงคลนะครับ ตามต่อนะครับ ให้ดูตารางวัน ตารางวันอังคารนะครับ และรอวันที่ 15 ครับ จะสรุปให้ครับ เน้น 3 หางครับ รวยไม่เลิกฟันธงครับ ชุดนี้เด่นๆครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ให้เพื่อเป็นแนวทางรวยไม่เลิกฟันธง 5 4 7 4 8 5 6 8 5 7 2 8 8 5 0 8 4 7 นะครับ 16 สิงหาคม 2565 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณ FC ทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาโดยตลอดครับ เฮงๆรวยๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับ งวดที่แล้วเข้าเต็มตัวแล้วก็3ตัวนะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ย FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์คือจะได้เจอครับ 594 ครับ 049646845 นะครับ เข้าเต็มๆเลยครับ ตามต่องวดใหม่นะครับ รวยไม่เลิกฟันธงนะครับ หรือจะเป็น 574 ก็ได้นะครับ 872 สลับกัน ขอบคุณทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ ตามต่อคลิปหน้าครับ ชุดสรุปรวยไม่เลิก ฟันธงเด่นครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านมั่งมีสีสุข ร่ำรวยยั่งยืนครับ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ครับ ตามต่อชุดสรุป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ